อาโธ่กินหยังเด้อลูกพี่เฮาเนี่ย
ม่วงม่วง
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขทุกคน สุหมองสุบอนสบายดียามบ่ายๆเด้อพี่น้องเนาะ เฮาก็กินส้มแล้วพี่น้องเอ้ย หม้องใดเนี่ย ได้ยินแม่น้องโตโน่ว่า ปู่น้องโตโน่ จักเป็นหยังว่าซั่นตาค้างโลกโลอยู่ โอ้ยพี่น้องเนาะเป็นจังไดอันนี้ ดึงกันลุก เพราะว่า ตาค้างอยู่โลกโลอยู่ เป็นจังไดเด้ไปพี่ไปไปช่องมึง เป็นจังไดอันนี้กินส้ม
ได้ม่วงร้อยบาท
เออ สมฮักกันแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องโตโน่ว่า มื้อเช้านี่ดึงกันว่าซั่น ดึงกันลุกจักเป็นอิหยัง โอ้ยพี่น้องเนาะ
เขาโฮงเอา
สบายดีปะ
เออสบายดี
สบายดีพี่น้อง
เออ สบายดี
อืม
มาจอบลุง
จอบเพิ่นเจ็บเพิ่นเจ็บนั่นเจ็บนี่โอ้ยเอาใส่ละ
อ่า
เอาลงลงเลยเอาลงลง เอาเลยมัน
เออไว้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 
คือเก่าเลยเอ้ย เจ็บนั่นเจ็บนี่
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ยินป้าติ๋มว่าอั่นดึงแขนกันแล้วตาค้าง
เรา
เออดึงคอยนี่แหละดึง
โลกโล
เราว่าเอาขลุกแน่เราอยากเหี่ยวนะวาง
เราจะ อืม
ดึงอยู่บ่นอนพู้นบ่
เออเราว่าดึงซื่อๆขอยก็คอยดึงซื่อๆอ้าวโอ้ยจะเอาลูก
เออ
เจ็บเราอะใจก็จะขาดไปห่วย
อืม
คันสิป้ากับบ่ป้าดึงขึ้นเลยแล้วก็เล่าก็นั่งแล้วก็เช้า
เอ
อืม
ละ
แล้วก็
อ
ตาก็จะขาดเราอะ
โอ้เนาะ
หัวมันเจ็บแห้งอะไรไรคันเราเลยเจ็บ
เออ
เออคอยจะว่า
แล้วเจ็บในหลังนะบ่
แล้วคอยมาบ่ายเบิ่งงอมเบิ่งเอาข้อลื่นวืนในหลังเราคอยเลยมานวดจ้าให้เรานี่จึง
สันหลัง
จึงเที่ยวนอนแน่นี่นอน
อืม
เจ็บเข่าก็บ่ได้กินมื้อนี้ เขาบ่ายเกลือมาให้น้อยนึงเราก็กินบ่เบิดแล้วก็หุงข้าวให้เรากิน
แล้ว เลาบ่อยากบ่หรือแนวใด
เราบ่อยากเราอะกิน
อืม
อื
ไปเข้าแล้วกิน
เจ้าแล้วกินข้าวมันเจ็บแล้วเราบ่อยากดอก
ม
อืม
เออเว้าง่ายๆบ่ม่วนเนาะ
เออบ่ม่วนแล้วก็
บ่ม่วนแล้วบ่อยาก
บ่อยาก
หยังเลย
แข้งขาโยกนั่นเหรอวะ
เออไกลๆแน่ นี่มาเล็บ แข้งขาเรา
ไม่เล็บ
อืม
โยกอยู่
นอนอยู่พู้นพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ลุกก็อย่านอนอยู่หั้นแหละลุงเอ้ย
ลุกๆคันลุกก็ลุกยากเลย
อืม
ของเราไอ้คอยว่าไอ้แห้งอย่าไอ้แห้งหลายแล้วมันเครื่องไปเบิดเนาะ
ต้องลุกมันข้างเนาะ
มันบ่ได้ได้คันบ่ไอ้บึดบึด
เออคืนว่านี่เราไอ้จนเบิดสิเบิดคืนสุดแจ้ง
เอ
อืม
เอานอนเลย
อ
คอยจนบ่ได้นอน สว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นไปท่ายอีกได
ไอ้ลายแล้วมันเครื่อง
อืม
ลูกไปท่ายอยู่ซะ
เขาเบิ่งมาแรงอีกแล้ว
แล้วมันเป็นอะไร
ก็บ่ได้ลงฮอดโครง
คอยมาต้มอันนี้ให้นี่เปลือกเปลือกกระโดนกับเปลือกกระจายนี่มาต้มให้เพิ่นอีก
อืม ไม่กระจายหักไม่กระจาย
เออ
อืม
ตะกี้นะว่า
เจ้าหัก
สบาย
โดย
กินไม้บก
ดี
สบายดีลุงเจ็บในไส
กินไม้บกแล้วมันพิษบ่เราอ่ะคอยก็เลยถ่ายออก
บ่พิษดอกบ่พิษดอกให้ยามันสุก
เออ
เจ็บอยู่เลยนะ ผัดไอ
เออ
อันไอใจเกือบใจสิขาด
โอ้
ไอ้ไอ้ไอ้จะได้เช้าเมื่อยจัง จะได้นอนได้
อื
ก็ได้เมื่อยได้ฟังเสียงแล้วหันใจนะฮ่า
ม
มันเจ็บ
ฮ่า
อืม
บ่เคยเป็นจักเทื่อนะในนี่นะ
เจ็บปอดโอ้
อืมบ่แม่นดอกว่าเพราะว่าเราบ่ได้สูบยา
เพราะเราบริสูบยา
แม่นบ่แม่นดอกโรคปอดเนี่ย
บ่แม่น
คันแม่นยันแม่นมาครั้งเนาะ
บ่คันยามหนาวนั่นนี่เลยจะเป็นคู่ปีดอก
เนาะ
เออ
คันยามหนาวเลยก็แบบไอแต่เก่าก็ได้
อืม
โดยโดยโดย
เพิ่งไปเลยก็เศร้าดอก
โอ้เจ้าดึงขึ้นมาแล้วเพิ่นปราบโลดได้หั้นเนาะ
เออ เออ บาปอยู่แล้วใจจะขาดอยู่แล้วเราอ่ะ
โอ้ย ดึงขึ้นมา ว่าสิลงอีกผัดแห้งนำดึงขึ้นอีก
อืม
มัน
ว่าเนี่ย
บ่ลุง
ว่าอยากลูกเขา
ให้กระ
มัน
แล้ว
เทิน
มันเจ็บแฮงบ่
เจ๋งแห้งเราอ่ะ
เออเจ็บจนใจสิขาดพู้
ฮัลโหล
อืม
เดี๋ยวเราก็อยากให้ลูก
เจ็บตัวได้แหงกระดึง
เราก็
เช้านี่เหี่ยวกับตาบอยู่
ไปแล้วเสียนลูกเองแล้ว
หัวเข่านี่ก็เห็นนี่
เด้มันก็เหี่ยวเหี่ยวกว่าเก่าเด้
อืมๆๆ
ที่จะช่วยมาเฮาโยนนะเฮาย่างไปเที่ยวผัดอายเบานะ
มันก็ย่างไงมันจะใกล้
บ่ไป
มันโลด
กระป๋องอิหยังกูแน่เอามา
ตาค้างโลกโลเจ้าตกใจเด้เนาะ
โอ้ก็มีอยู่นะเอามาไว้
ก็ให้ลูกให้เมียนี่แล้วเอาไปถอกทิ่มให้
บ่ บ่ป้า
บ่ต้องไป
เออ
มีไผแน่อันเห็นตอนตาค้างนะ
เอาไปเท่าใดคือเกลี้ยงไปหน่อยหรือว่าเรากินบ่อันนี้ว่า
บ่เห็นนะคือจะต้องถอย
มีแต่เจ้าอยู่กับลุงสองคน
เออ
โอ
โอ้ย้ไปโชว์ให้คนโชว์ตัว
เขาบ่เห็น
อืม
คอยแล้ว
ก็เมียนะเคยไปถอกว่า
ก็โอ้ยก็มีแต่เฮานี่แหละเฮาก็
อืม
และอัน
ไปถอก
บ่ป้าสิดึงเพิ่นลุกยามเช้าเพิ่นสิลุกไถเบาไถหยังน่ะบ่
เราอยากไปทายเบา
โอ
ไปดึงเขาลูกแน่เราอ่ะคอยก็
้ โดยโดย
บางช่วยนี่นะบางเว้า
บ่ได้ดึงแห้งดอกว่าช่วยๆนี่นะ
อ๋อ
คอยก็คอยบ่คอยบ่ได้ดึงทืดดอก
อือๆ
คอยจับอ้าวจ่าแล้วหลุดหัว
เวลาเราบ่นนั่นแหละก็เห็นแล้วย่างไปพุ่น
คันสิป้าผัดพอกระเทินบาดนี่
ดึงขึ้นเลย
แกล้งได้สิ
เอาลูกเลยซะคอยก็ได้
อื
แต่กินเองบ่ได้
ม
เดี๋ยวหน้าเราจะหน้าเรื่องไป
จักยา
จน
เราเจ็บอีหลีได้
ยังไงมาทาเป็นเอามาแต่
ชวนผัดเราบ่ให้ชวน
อืม
เราว่าดึงแขนข่อยสิลูกได้ดอกเราอ่ะ ดึงไปแล้วมันป่าข่อยพ่อเลยนะอันเจ็บแนวคือเรา
แม่นนั่นแหละ
ข่อยก็เจ็บตะกี้คือว่าว่า ไปชักยาลงเขาลุงช่องไปเช้า
สามคืนแล้วเจ็บหัน
เจ็บขนาดพลัง
เป็นมาทมิตค่อยๆคืนว่านี่ก็บ่ได้นอน แต่ท้าย
ใช่
อืม
เออ
ยังอะไรก่อน
กินข้าวบ่กินบ่มื้อนี้พอเอาหัก
เอาเขาหง
กินข้าวหุงซะ
อืม บ่กินก็บ่อยากบ่ซะ
กินยังน้อยหนึ่งก็จะคิดบ่คอย
ฮะ
บ่ได้อยากบ่
ปั้น ก็ปั้นเข่าแน่มาให้เราปั้นน้อยหนึ่ง
สมอยอยู่
อืม
ย่างบ่ให้กินได้ว่ะ
หักมื้อเช้ามาหักขึ้นอยู่เออเอาเข้ามาให้ค่อยแน่บ่บ่ให้โหยใส่เกลือเด้อว่า
เขาก็ปั้นให้แล้วก็กินอยู่ยังเช้า
กิน เบิด
เออ
แต่ว่าปั้น เข่า
เค็มกินจางๆบ่ให้ใส่เกลือก็ได้แห้ง
อืม
ได้ยินป้าติ๋มเว้าโอ้ยตกใจเด้ว่ะ
อ่า ให้มันเข้าฮ้อนกินข้าวเดียวก็
เอาแล้วคอยก็จะตกใจเลย
เอ
เบิด
เอ้าแต่เก่าเราคือบ่
อ
เราฮ้อนเขากินมอนไหม
เฮ็ดแนวนี้ว่ะ แต่เก่าก็เราคือบ่เจ็บแฮง
วาบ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 ใส่ข้าวเดียว
มีเราบ่ย่างเลาะได้เราเจ็บแฮง
อืม
ว่านี่เราเลาะไปเล่ากันคอยนะหมู่นะ
อืม
พอเจ้าจะเฮ็ดคันเจ็บก็ได้
จะนั่งเราก็ค่อยนะมาจับบ่เก็บนะ
อืม
เดี๋ยวนั่งเถอะเนาะ
อย่าเฮ็ดบาดนี้
อืม
บ่ต้องเรา
ให้มันเช้าคักๆจังเฮ็ด เฮ็ดแล้วมันเจ็บ
เฒ่าหั้นเนาะ
เฮาเฮา
เขา
ไปนั่งเล้ากันพอกกันพ้อย
มันเส้นเฮาเด้เนาะมันก็ครึ่งไหน
แล้ว เป็นน้ำเส้นน้ำเอ็นเนาะ
อืม
ว่าเลย เขามา
หักงานอยู่หักคือเข่ง
อืม
ๆงานลงกว่านี่อีกจนว่าอันนี้
กลางคืนนี่เป็ดกระต้าอยู่แล้วอ่ะ
อืม
มันมือเช้าแล้วมันย่างแล้วมันจะเข่ง
แล้วว่าหัวเข้าก็เห็นขักงามโปโปโลดเลย
เมื่อกี้อันแข้งเราปักใหญ่ได้
เบื้องนี่
แขนเรา
มันโยบแล้วเนาะ
มันเนาะ กกขาเราน่ะตะกี้นี่โว้ บักใหญ่
หักบวมอยู่
มองอยู่
เออ
อันนี้มันแวะได้เห็นจุ่มของเราเลย ล้างมือ
อือๆๆๆ
แต่ข้านี่ลงมานี่บวม
น่ะแดง ก็จะชอบเบิ่งล้างมือน่ะก็ไข่
แต่ข้านี่คือมาโบไป
หักต้มน้ำร้อนให้เพิ่นกินคือเก่าเนาะ
เออต้มตลอดแหล้ว
อา กินน้ำต้มตลอดว่าซั่นซะเนาะ
อ่ะ
อืม
เพราะว่าจะ
ยาเราว่าหาปีเอียนเราว่า
เขาก็จะกินหลายๆเพราะว่า
กกบีเอียนนี่ใช่ดี
ผมแม่นสิบ่อยากให้กินเนาะ
มาไปได้สิจ๊ะโอเคอ่ะ
จงกินว่า
โบจักหอดกกบีเอียนนะคอย
คันกินหลายผัดแห้งก็ มันจะไข้
มาแล้วต้มกิน
กินเทื่อละน้อยเอ้าปะ
กินเรื่อละน้อย
อย่าให้เพิ่นกินหลาย
กินน้ำมัน
ในร้านเพิ่นบ่ซื้อนมมาให้เนาะแตง
อืม
กินอันนี้ซะก่อนเพาะก่อน
ซื้อนมหยัง
เออนมนี่นะนมกล่องนี่นี่เอามาให้มันเบิ่งแน่
ฮะ
นมกล่องนั่น
นมเล็กแต่ซอยบ่
เออจักนมอย่างละแตงซื้อมาให้
อืม
เด็ก
เออ เล็กแต่ซอย
เออ
เห็นแล้วอันหนึ่ง
ให้เรากิน
อืม
แห้งอยู่
เราบ่กินข้าวก็กินอันนี้แล้วผู้เฒ่า
เออ
อืม กินนมกินอันนี้แหละ สามมื้อแล้วบ่เริ่มเจ็บหั้น
โอ้ยแต่ว่ามีสามมื้อเลยเนาะ
เอ
เราเช้าเจ็บ
เมื่ออะไรนะสาม
อ
สามมื้อ
คืน
จะเก้าเลยเราเจ็บบ่แห้งคือมื้อนี้
อืม
มื้อนี้ได้เราแต่เช้าโอ้โหเราเช้าเจ็บ
เราลักเธอเจ็บมือเช้ามือแรงมากกับคอยเช้า อันนี้เพราะว่าที่นักเขาแหละอยู่มันเป็นอะไร มาเอาคอยลูกจะคอยอยากไปถ่ายเบา
หัก
เพราะว่า
อ
เดี๋ยวว่าเพิ่นืบ่เจ็บแห้ง
ม
ถ่ายเบากันนักจะได้นี่นี่ตานี่
เชื่อกันเว้าขออนุญาตนำ
โดย
จนเหี้ยเหี่ยวน่ะ
เหี่ยๆโอ
ค่ายก็เหี้ยเมื่อคืน โอ้ย้เมียผู้โชคใส่แพ้ผู้ ก็ลุกไปเปิดน้ำให้
อือๆๆๆ อ
ผู้นี้ไก่คันืแหละ
ม
พอได้นอนแล้ว ปล่อยกระดาษลุกลุก
อืม
เปิดน้ำล้างถูกไปน้ำบ่ทันได้อย่างเหี่ยวออกโลดแล้วอ่ะ
เออ
เพราะว่าเขาจะเพิ่มให้มันปวดแห้งจะไปเพื่อไว้
ว่าจะลงจะนี่ฮอดลูกเจ้าวันเนี่ยเหี่ย
แม่นแหละ
เหี่ยวสะเหี่ยวซ้าย
ไปโลด
อืม
ท้องโลด
ปืดไปโลดแล้ว
เออ
อืม
เอ็งไปเลยเพื่อฮอดคุณรุด
เออ
มันเบาได้ท้อง
เอาคือกันได้เฒ่าน่ะ
เข้ามาเป็นอย่างนี้
อืม
แล้วก็อาบน้ำเลย
บ่คือแต่ยังหนุ่มเลยเนาะ
ช้างเสืออาบเจ้า จะเลิกกู
เฒ่าแล้วก็ เหี่ยวก็ง่าย
เออ
ถ่ายก็ง่าย
แล้ว
เขาลูกชายเข้าห้องน้ำก่อนนี่มันออกให้
บ่อันตอนประมาณหัวแรงนะดาเราก็
อืม
นอนรับนี่ อันความหมู่บ่ทันนอนแล้วรับเลยได้
เออ เลาหลับก่อนแหละ
เออรับชอดชอด บาดเด้อๆไก่คันทีนึงแบบลูกโลดบาด จะฟ้องแจ้งเลย
อา เออ
ย่างเลาะอยู่แท่นั้นเราว่ามันคันสิมานอนก็นอนบ่ได้โก้มาเลยมันออกเลยขีดก็ได้
เอ
เราอ่ะ สิเฮ็ดจะได้เราอ่ะ
มันฮอดบริบิดซ้ำ
มันเหี่ยวสิโฉกสิแท
โอ้ปวดปวดมาแล้วแม่นออกโลด
ฮอดบริบิดเบี้ยว ไหวออก
เออปวดมากเลยอ๋อ
โอ้เนาะ
เราอ่ะ
คือเป็นแนวนี้เนาะ
เป็นแล้วนี้เรา
เก่าบ่ได้ถ่ายแล้ว
ชื่อยานะมัน
แดดออก
แต่เก้าเราท่ายากยากเลย
อื
เดี๋ยวสิ
ม
ยาดีท้องนะ
เอาส่งนวมมาให้
โอดีโอนะ
ส่งนวมในเฮือนน่ะเด้
ว่าสิอดข้าวสิก่อน
แพมเพิร์ส เอามาให้เราแหละ
มัน
ทิมแล้วว่า
เขาใส่
<chuckles>
อันที่เข้าแล้วมันถ่าย
มือใส่
คอยเลยก็บ่ได้ระวังลูกคอยก็บ่
ว่าอันนี้ยังบ่ได้ใช่
ยังใหม่ๆบ่
บ่ได้นอนเลยคอยก็ได้
ใช้จะถอดออก
รักษาอยู่แล้วบ่
คันเราลูกก็ลูกน้ำ
เอาให้ช่องอ่ะ
ช่องอะไรอันหนึ่ง
เอ
คอยก็บ่ได้นอนนะ
อเออ
เออ
คอยก็ได้
หักเรารู้ลูกแต่ละเทื่อน่ะป้าป้าบ่ได้รับแล้วว่า
ส่งนวมไหน
บ่ได้รับหรอกเมื่อคู่เชื่อแล้วลูกน่ะคอยก็พังอยู่
หูเมื่อยแล้วว่า อืมอย่าวังนะป้าเอ้ยยันเราล้ม
แต่ว่าเราไปเปิดน้ำไม่ได้เที่ยงคืนเงินเอ้าคันเจ้าจะเหี่ยวคือบ่บอกคอย
ลักเธอลูกไปเซไหนลักเธอบ่เซ
อืม
เขาแต่พี่แล้วแต่แต่แต่คือสิไปพี่
บอกงูแล้วเนาะ
อืม
อีจิมว่ากันไปว่าผู้เสียงป่าอีจิมเจ้าคือเจ้าจะ
ไปพอพูดแล้วเกี่ยวไปเกี่ยวมาตลอด
ไว้เท่านั้น
ถ่ายบ่ปู้เออเราว่าเราเข้าห้องน้ำจะเปิดเป็นที่บ้องเทื่อกับอีจิมลงมาเปิดให้
จะฮักครบวะ
อืม
ในห้องน้ำเขาตีแช่นั่นเลยเราเปิดบ่เป็นนะนะ
อื ม
ติดอันนั้นได้มันจะง่าย
อืม
เออ
เวลาเขาไป
แท้ก็สิยากยังบีบแป๊บมันก็หุ้งว่ะ
อืม
แล้วผัดบ่เป็น
แล้วก็เปิดบ่เป็นเนาะ
เราบ่เห็นหุ่งเลย
เปิดเราบ่เห็นหุ่งดอกกลาง
ผู้เฒ่าเว้ย
เนี่ยเราบ่เห็นหุ่งงมไป
คืนน่ะเขายัดแล้วล่มนะบ่อยาก
โอ้ยระวังนะป้าเอ้ยเจ้าอย่า
อืม
กันล่มยากได้
ปาให้เราไปผู้เดียวได้อผู้เฒ่า
โอ้ยป้าจะได้ถือ
กูไปจับไปน้ำเราแหล้ว
อืม
เพราะว่าคันจะชายก็บอกว่าข่อยก็พังอยู่ข่อยบ่ได้รับได้แล้วลูกชายแต่ละเทื่อน่ะ
อืม
บ่ได้ประเทศย่างซอกๆมาจะเศร้าแล้วข่อยไปถ่ายได้แล้วอ่ะมันเป็น
เออคน
อื
น้ำ
ม
อืมเอ้า
เอาเมื่อไว้มา
เที่ยวถ่ายได้สองสามคืน
โอ
มาผ่านยังว่าบ่ได้ถ่าย
้
ตะกี้นะบ่ได้ถ่าย
เดี๋ยว ถ่ายชักคือเลยท้องกระบกมีแห้ง
อืม
แห้งมันบก
ก่อนตอนหัวแรงนี่เรารับกระเดิกแล้วบ่นอนซ้อมมืออีมือ
อืม
เจ้าแล้วว่าว่ามันแข็งนะท้อง
แรง เขาจะเอาต้มน้ำ
ฮะ
ว่ามันแข็งกระดาษมันเศร้าแล้วบ่
ผาดมาให้ เออเช้าแล้วมันบ่ได้แพงดอก
เออ
ในท้องนะ
ท้องเราก็บอกว่า
อืม
อืม
คอยว่าเป็นน้ำใสของเราเคยเป็นได้ตะกี้นะดะ
เป็นแบบนี้
ลำไส้เนาะ
นี่มันเอาขึ้นไปพี่
ไปกวดเขมราชเขาว่าใสใหญ่ใสโพงเขาว่า
เล็กตัวนี้
เออ
ตึงตึง
เรื่องที่เอาไปเจ้าไปผ่าตัดไปปอกคนนี้
ตีมันไปใช้กับ
อืม
หมอกวดก็บ่พอเขาบ่ปาดให้เขาว่ามันเศร้าแล้วเขามาเลยไปกวดเขมราชสีเราเป็นนะโอ้
แต่นั่นมัน
เจ็บสิว่าบ่
อืมเป็นตาย้านคือกันเด้อเนาะป้าเนาะ
โอ้ยเป็นแต่แห้งเป็นแต่ญาติแล้ว
จริงอ่ะ
อื
ว่าสิลงมือลงไปแล้วเฮ้ยจะไปนอนห้องหมอผู้ใด
ม อืม
แต่จริงลบ
เป็นทิศผู้ใดเขาก็รออยู่หันหมอก็ได้มายามที่ไรก็บ่มีบ่คุบเขาก็บ่ปาดให้
อืม
ที่ผมว่าสิปาดผู้ใด
ลำไส้เด้อหั้นเนาะ
ลำไส้
ลำไส้ใหญ่
ลำไส้ใหญ่ลำ
ประกวดกับอัน
วัดไปกวดขึ้นมาละ
หาซับเอากบบ่นั่นนะ
ที่เดือนที่ว่า
วัดน้ำหมอเดือนเพราะว่าจับแข็งเขาว่า
ลำใจพงกับแม่ของเรา
เออ
เป็นจับแข็งเขาว่า
จักสิพังเชื่อความใดเนาะ
สิฟังเชื่อความใดอย่างว่าซ้อมไปเยอะ
ย้านลำไส้อันเก่าเลาหั้นแหล้วของเราเคยเป็น
อืม มึงเราเคยเป็นในที่
อืม แบบเรากินพิษแล้วมัน
ว่าเราอ่ะมันบ่แม่นเราอ่ะจับแข็งย่านใส่เราโป้งขึ้นแล้วมันก็ตึงแล้วเนาะ
มันตีขึ้นมาเด้ อามันตึง
เราเคยเป็น
เข้าไปบ่มีเครื่องกวดเนาะตะแคงเลย
<laughs>
แล้วยังว่าอย่ามันบ่แม่น
อา
ยันใส่เราคือเก่าเราเป็น
แม่นนั่นแหละ
เฮาก็บ่เชื่อคัก
ครับมันได้ไปอยู่ในนี่เฮิง
อือๆๆ
เพราะว่าขั้นต้องเป็นตาไปเราก็เริ่มเจ็บเลยเนาะกลางคืนนะให้ชอบมึงกลางคืนโลด
แม่นป้าเอ้ยอือ
ให้เป็นตา เพิ่งมามันจะคมไหลเจ็บไปเลยได้
แม่น
อันนี้ขั้นเจ็บเพราะว่าขี่จากออก เขาเก้าเขาว่า
<chuckles> ลำไส้บ่ดี ลำไส้บ่ดีอะ
เราใส่เราบ่ดีนะ
อืม
บ่แม่นว่าเราสิเจ็บ
เห็นบ่เฒ่าแม่นตะกี้
ว่าประเภทรับใจก็คืออยู่
บ่แม่นว่าเราสิเจ็บแขนก็โดเจ็บกลางคืนก็บ่เราอ่ะ
เวลาเจ็บแล้วเที่ยวใส่แม่ข่อยตะกี้ก็ดี
เออบ่ได้เจ็บเรา
อืม เจ็บท้องบิด แม่เฒ่าเราแต่กี้นะ
ไปต้มหางยานี่แล้ว
อืม
เออคอยว่ากินเบิ้งห้ากระโดนอันนี้ก็ได้
หากกระโดน หากกระโดนกับหากอัน
อา
บ่ได้พลาดเลย
กระจาย
กระจาย บ่ผาดดอกคันเฮาบ่ใส่ลายหากกระโดนเฮาบ่ใส่ลาย
โอ้ย คอยใช้ช่องห้าปุ๊
โอ
ใจมันตั้วน้ำคือเก่า
ธรรมดาสองฮากบ่บ่
เออ
ขาดบ่รู้
หากอันกระจายช่ำช่องนี่ช่องอัน
พอดีแหละพอดีกินส่ำนี้ เออ
หากมันจะคิ้วแน่
อืม
ไปใช้กัน มันขาดก็ดีนะ
อืม
ผาดลายเฮาก็กินกินยาก
เราว่าบริผาดเรา
เลาว่าบ่ได้ผาด
แต่ไปกินลองเบิ่งว่าจ้ะ
คอยกินคอยกินเบิ้งนะพาดคอย
อืม
อยากแล้วเราเป็นแน่เราเนาะ
อืม เป็นนำ
แต่บ่ใส่ลาย
คอเลาเนาะ
เรา
เฮ้ยใส่ลายแล้วมันก็ผาดกินยาก
เออ แม่นนั่นแหละ
เจอร้ายแล้วมันจะขาด
อืม
คอยกินเบิ้งก็ผาดอยู่
คิดน้ำคืนก็ได้ หักลูกที่ข้านลูก
เนี่ยออกมา
มันจังดี
บัดเหี่ยวนี่โอ้ยลูกไว้แท้
อืม
เหี่ยวดูดูได้
อืม ไปนำก็บ่ทันบ่
เห็นเราเป็นอะไรนี่นะเหี่ยวดู
คืนนี่บ่ดูบ่ได้คืน
อืมเอาโทหั้นแหล้ว
ใช้ยางนะมันเองลงตลาด
เราดูเออโตและเอาโตมาไว้
เอาโทมาไว้ให้เลา
สามเทื่อ
โอ้แล้ว
อืม
ใส่หาใส่
สามเทื่อ
ยามเลาถ่ายเบาถ่ายหยัง
ก็แล้วก็เฮ็ดค้อนไปเจ้า
เทื่อ
ตะกี้เราบริเหี่ยวดูได้
ก็
อ่า
เออ
ทั้งมือก็
ตัดกระตุกเลยเหยื่อครับ
สี่หาเทื่อหกเทื่อถึงแจ้
โอ้ยแล้วมีโทรอยู่
อา ๆ ๆ
คือก่อนมันห้อยจนที่ข้านนอน
โลกเหยื่อนะ
อืม
เดี๋ยวไปแล้วก็คอย
เนี่ยนั่งนั่งเนี่ย
มันจะตอบเลย
ห้วยมาห้วยมาห้วยมา ขัดกินผัดตัวนี้ผัดแห้งเหี่ยวดี
อื
มันเหี่ยวลง
ม
มันล่าง
อ่า
มันล่างได้
ได้
อ่า ล่างแล้วกินน้ำกลางคืนเนี่ย
อืม
อืม
อันน้ำนี่ให้มาเต็มขวด
คืนนี่บ่ได้คืนนี่
หมดบ่ป้า
น้ำเย็นนี่เราแห้งมากข่อยของบ่ให้กินน้ำเย็น
กินเทื่อนึง
อันนั้นบ่มีบ่
กินน้ำต้มนี่แหละ
อืม
ปะ
ฮะ
ไอ้ยังอันเคยยานางแดงนะให้พ้นมาเราแก่ให้เรา
มีอยู่ มื้อแรงก่อนข่อยจะเอามาต้ม
อ้อ ต้มใส่กันป้า
มีอยู่สองสมัยมันโป่ง
ว่าเอาลำ
เขาว่าแก้ชามขีดไปเนาะ
พวกพญา
ต้มหลายเทื่อเลยนะ
ว่า
ของเล่น
ให้เรา
ล่างพวกลำไส้พวกนี้
พญาคดก็มีอยู่
ปลาไหลน้อยนี่พอเรากินเผื่อใครๆนี่
ค่อยนี่แหละเอามาให้เพิ่นเนี่ยจักสิว่าในไรเอ้ยน้อยเอาให้เลยเอามาให้เราเนี่ย
ยัง ยังยัง
ปลาไหลน้อยมันก็ดีท้องคือกัน
หวาน
หวานปลาไหล
อยากปลาไหลน้อยนะ
ดีมักอันนี้เราอะ
อย่าปลายเนี่ย
นี่มักไข่ลังบ่
พลังก็ดีเราอะ
อืม
อืมเออ
เอาพรเราเอาให้
ๆ อา ๆ ให้เลากินลองเบิ่งป้าเอ้ย
ยำกิโลเราอะ
เคยลัง
อืม
ขอยก็มา
คันไปกินยาลวงแฮ่งแพ้ได้ว่าพื้นอันซุมนี้เนาะ
ย่างอยู่นะ เรียกขอหอยไว้
ซุมโรคไตโรคมะไขลังเนี่ย คันเรากินยาลวงแฮ่งแฮ่งแพ้พี่น้องเอ้ย
อย่าล้วงลายแล้วมันจะเป็นมาคลัง
กินยาลวงจะว่าซักข่อยก็บ่อยากลองเบิ่งบ่อยากให้เราเอาไปซักลาย
อา ๆ ๆ
ยามมันเป็นตัวที่เนาะ
รัวบ่ได้เห็นหลัง
กินยาลาวเรานี่แหละป้าเอ้ยกินยาต้มยานี่แหละ
เขาบ่อยากให้ซักได้ ลุงชอบเราก็ยังบอก
เดี๋ยวเขาบ่ซักให้ดอก
เราบ่ต้องซักยาลวง ชอบไปสะก้อนเราอ่ะ กินยาลาวนี่เราอ่ะ
เออ อืม กินยาต้มยาลาวเราเนาะ
เออกินต้ม
หรือต้องดีกว่า
เชื่อแน่บ่แน่เราว่าหมอก็ได้ลางเทื่อมันเว้าแม่นก็มีเราว่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่นนั่นแหละ
ซองแล้วเว้า
เดี๋ยวบ่แม่นก็บ่แม่นตัว
เทื่อบ่แม่นก็บ่แม่นเราว่า
อืม
โอ้ย
บ่แม่นว่าสิแม่นซุอย่างเนาะ
เบิ่งเราว่าเออไปกินหวานลาวนี่
แพทย์ใหญ่
อา
มันถามเจ้าก่อนโลดว่าเป็นหยัง
จนตกใจเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ็บในแอวเจ็บในสะเอิกเจ็บในนี่ในหันในนี่
คือว่าเรือแล้วนี่คือชาแซมเราเล่า สิแม่นอยู่
บัดคอยไปตรวจคอยบ่ได้ถามบัดนี้
มาแล้วหายนะ เราไปกวดเทื่อนึง
บ่ได้ถาม
ตกใจบักแฮงย้าน
โอ้ยเอาเอากวดรถทานว่ะ
เราเว้าหลอดอะไรนี่
<laughs> ได้ยิน
มา
กวด
แม่โตโน่
เลยเราหาย
รถทาน
ว่าเพิ่น
เรา
ตาค้างลูกๆว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะมา
กวดบ่สุขภาพแล้ว
คอยบ่
พา
แต่เก่า
ย่าง
กันมาจอบ
เราเคยสามเดือน
ก็สิแม่น
เบิ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย
กวดเทื่อหนึ่ง
อยู่นี่พอเรือ
โอเค
ปี
เนาะ
พี่น้องเนาะสำหรับคลิป
หนึ่งสามเทื่อ
เราเห็น
นี้เอาไว้ส่ำนี้
มากวด
อะไร
ก่อนพี่น้องเอ้ย
มันบ่เช้าได้มาแล้วก็เจ็บ
เออ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสุขทุกคนขอบคุณทุก
ที่แท้ว่า
เพิ่นก็งงละเติบแล้วเพราะเฮาบ่ได้บอกเด้
กำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ
เพราะว่าแล้วมันบ่ได้เจ็บนะนะ
แล้วเฮาบ่ได้เป็นหยังนี่นะ
พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบายด
กวดบ่ได้ทอดหัน
สบายดีี
สบายดีบ๊ะ
อยู่ดีแห้ง
โอ้ยเนาะให้สวงให้เศร้าลุงเอ้ย
เต่านี่แล้วสุกๆเช็คๆอยู่
ข้าตาหมากนะ
อ่ะมาส่องมาจอบเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย
นี่ละ
ได้ยินป้าติ๋มเว้าแล้วพากันตกใจบักแฮง
ตกใจได้ข่อยก็ได้หัวย่อเล่าขึ้นมาจุดจุดเฉงเงอไปเลย
อ้อ เออเนาะ
ตกใจไปแล้ว
อืม
แม่ผมถาม
กลางคืนก็จังน้อย
เอาเป็นหยัง
คำเบิ้งข่อยนะเราหันใจมันเบิดมันเชื่อ
อืม
เป็นอะไรเพราะว่าเดี๋ยว เมื่อยเราอ่ะ
เอ
เราเราย่างมาแต่เหี่ยวน่ะหันใจ
อ
เมื่อยเราอ่ะ ข่อยนะบ่ได้นอนนะคุณจ๋า
เออ
เจ้าก็บ่ย่างลง
คิดว่า